ขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพด้วยนะครับ วันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้เลี้ยงเพลพระโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ไปให้ญาติญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ดังนั้นเมื่อเราทำบุญอุทิศไปให้ญาติที่ล่วงลับแล้วนั้นเราต้องนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่ พระศาสดายังมีพระชนม์อยู่และพระบาทพิมพิสารซึ่งเป็นสหายสนิทของพระศาสดาเรา พระองค์ท่านก็ได้เข้าไปกราบทูลแก่พระศาสดาเราว่าทานประเภทใด บุญประเภทใดที่เราทำแล้วมีกำลังในการอุทิศไปให้ญาติญาติที่ล่วงลับไปแล้วนั้นได้ พระศาสดาเราท่านก็ได้ตอบกับ พระบาทพิมพิสารนั้นว่า ดูก่อนบพิตรทานจะมีหลายประเภทหลายอย่างมีอมิสทานธรรมทานอปจายนทาน อภัยทานอย่างนี้เป็นต้นแต่ทานสำหรับทำแล้วเพื่ออุทิศไปให้ปู่ย่าตายายนั้นมีแต่อามิสทานเท่านั้น อมิสทานจะหมายถึงทานในพระสูตรนะคุณโยมนะมีทั้งหมดสิบประการด้วยกันมีอนังปานังวัฏทังยานังมาลาคันทังวิเลปะนังสยาวะสทังปะทีปยังทานวัตถุ อิเมทสะ นี่แหละมีอาหารหวานข้าวขนมขนมเสื้อผ้าเครื่องสำอางรูปอะไรต่างๆนี่แหละ เรียกว่าอามิสทานซึ่งเป็นทานที่มีความผสมประสานกันโดยมีวัตถุทานเยอะหลายๆอย่างเอามาผสมกันเพื่อจะทำบุญอุทิศนั้น ทานนี่แหละเป็นทานที่มีกำลังมากมีอานิสงส์มากสำหรับการอุทิศ แต่ส่วนทานอื่นๆเช่นธรรมทานอภัย อภัยทานอปจายนทาน เป็นทานที่มีอานิสงส์มากเช่นกันแต่มีอานิสงส์สำหรับบุคคลยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น นี่แหละเป็น อานิสงส์ของทานที่มีกำลังในการอุทิศนะคุณโยมนะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านอนุโมทนา กับท่านเจ้าภาพณโอกาสนี้ด้วยเทอญสาธุสาธุ